สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาถนอมอาหารกันค่ะ นี่ก็เป็นมะขามเปียกค่ะ และจะเป็นฝักมะขามค่ะ ที่เราได้เก็บสดๆจากต้นค่ะ จะมาดูเคล็ดลับและวิธีการเก็บอย่างไรให้ฝักมะขามเปรี้ยวของเราค่ะ มีสีสดอยู่ได้นานเป็นปี โดยที่หนอนไม่เจาะราไม่ขึ้น มาดูเคล็ดลับของเรากันเลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วให้เรานำมา ลอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เราก็จะเริ่มจากแนวท้องของฝักมะขามก่อนค่ะ ค่อยๆเลาะออก จะทำให้ขอบๆดึงออกได้ง่ายค่ะ เราจะค่อยๆแกะทีละฝักค่ะ ถ้ามีเปลือกติดเราก็ควรที่จะนำเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ ฝักมะขามที่เราจะนำมาทำมะขามเปียกในวันนี้ ก็มีหลายขนาดหลายไซส์ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ทุกไซส์เลยค่ะ ถ้าเราเก็บสดๆมาจากต้น เราก็ควรจะค้างไว้ไม่เกินประมาณ 3-4 วันค่ะ ให้เรานำมาลอกเปลือกออกให้หมดค่ะ ถ้าเราเก็บไว้ในฝักนานเกิน ในฝักก็อาจจะเป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะ ค่ะ เราก็จะลอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เตรียมนำไปตากแดดกันค่ะ ปอกฝักมะขามเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหาถาดเพื่อที่จะนำมาใช้ตากฝักมะขามกันค่ะ การตากฝักมะขามเปรี้ยว เราก็จะตากเอาไว้ประมาณ 3 แดดค่ะ เขาก็จะช่วยให้เนื้อมะขามของเราแห้ง แล้วก็เหนียวง่ายต่อ การกรีดเม็ดออกค่ะ มะขามเปรี้ยวยักษ์เขาก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวจัดค่ะ ดังนั้นเขาก็จะมีความเป็นกรดสูงค่ะ ถ้าเราปอกเยอะๆ ให้เราหาถุงมือมาใส่ค่ะ ถ้าเราสัมผัสมากๆ มือของเราก็อาจจะ แสบค่ะ เพราะความเปรี้ยวนะคะ เขาก็จะกัดนิ้วมือเราค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาเรียงตากใส่ถาดได้เลยค่ะ มะขามเปียกจากมะขามเปรี้ยวยักษ์ เราสามารถที่จะนำมาแปรรูปได้หลายอย่างค่ะ ที่เรานำมาใช้เป็นประจำก็จะเป็นส้มมะขาม เพื่อที่จะนำมาทำแกงส้มค่ะ หรือจะนำมาทำเป็นส่วนประกอบของน้ำปลาหวานก็รสมากค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราตากได้ครบ 3 วันแล้ว ให้เรามาแกะเม็ดออกค่ะ การแกะเม็ดในออกก็ช่วยให้ไม่เกิดหนอนค่ะ เราก็ควรที่จะแกะออกให้หมดเลยค่ะค่ะ หลังจากที่เราแกะเม็ดเสร็จแล้ว ให้เรานำมากำเป็นปั้นๆได้เลยค่ะ เทคนิคการปั้นให้ส้มมะขามของเรามีความสวยงาม เราก็จะเลือกฝักที่สั้น ฝักที่ขาดค่ะ นำมากำรวมกันก่อนค่ะ และเราก็จะประกบด้วยฝักยาวๆไว้รอบนอกค่ะ ก็จะได้เป็นมะขามเปียกที่ดูแล้วฝักยาวเรียวสวยงามทั้งกำเลยค่ะ เราก็สามารถที่จะทำเอาไว้กิน ทำเอาไว้ขายได้ค่ะ แต่จะเป็นเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะค่ะ เราก็จะกำให้หมดทุกฝักเลยค่ะ กำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหาถุงพลาสติกค่ะ มาใส่แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น แค่นี้มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเราก็จะมีความสดความสวย เก็บได้นานเป็นปี โดยที่ไม่ขึ้นรา แล้วก็ไม่มีหนอนมาเจาะฝักมะขามเปรี้ยวของเราเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ